เรียนคุณครูประจำวิชาที่เคารพ ดิฉันเด็กหญิง เจรติการตระกูลรามและ
เด็กหญิงวรารัตน์แหวนวงศ์วันนี้จะมานำเสนอเรื่องยาเสพติดและโทษของยาเสพติด
หนึ่ง ยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่ง ให้โทษร้ายแรง เช่น เฮโรอีน แอมเฟตามีน ผู้ที่ครอบครองยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่ง เป็นสารบริสุทธิ์ไม่ถึง สาม กรัม มีโทษจำคุก หนึ่งถึงสิบ ปี หรือปรับตั้งแต่ สองหมื่น ถึง สองแสน บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ
ยาเสพติดให้โทษประเภทสองให้โทษทั่วไป เช่น ฝิ่น โคคาอีน ผู้ที่เสพยาเสพติดให้โทษประเภทสอง โทษจำคุก หก เดือนถึง สาม ปี ปรับตั้งแต่ หนึ่งหมื่น ถึง หกหมื่น บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ ยาเสพติดให้โทษประเภทสาม เป็นยาเสพติดให้โทษที่มีลักษณะเป็นตำรับยา และมียาเสพติดให้โทษประเภทสองผสมอยู่ ยาน้ำแก้ไอผสมโคเดอีน ผู้ที่ครอบครอง สิบ กิโลกรัม เพื่อเพื่อจำหน่าย ยาเสพติดให้โทษประเภทสาม โทษจำคุกไม่เกิน ห้า ปี หรือปรับไม่เกิน หนึ่งแสน บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ ครอบครองพืชกระท่อม มีโทษจำคุกไม่เกิน หนึ่ง ปี หรือปรับไม่เกิน สองหมื่น บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ ยาเสพติดให้โทษประเภทสี่ เป็นสารเคมีที่ใช้ในการผลิตยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่ง หรือสอง ผู้เสพยาเสพติดให้โทษประเภทที่ห้า ยกเว้นพืชกระท่อม มีโทษจำคุกไม่เกิน หนึ่ง ปี หรือปรับไม่เกิน สองหมื่น บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ
ห้า ยาเสพติดให้โทษประเภทห้า เป็นยาเสพติดให้โทษที่ไม่เข้าอยู่ในประเภท หนึ่งถึงสี่ เช่น กัญชา พืชกระท่อม ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ